ออดี ออดี ที่ไหน ออนมา ออนมา เมื่อไหร่ ออนมานี ออนมานี เท่าไหร่ ออเจ ออเจ เมื่อวาน ออนเจ ออนเจ เมื่อไหร่ ออนเจนา ออนเจนา เมื่อใดก็ตาม ออรีนีลัน ออรีนีลัน วันเด็ก ออมอนี ออมอนี แม่ ออบู ออบู ชาวประมง ยอดงแซง ยอดงแซง น้องสาว เวกูกิน เวกูกิน ชาวต่างชาติ โยลีซา โยลีซา พ่อครัว อุนจอนกีซา อุนจอนกีซา พนักงานขับรถ ออนกุล ออนกุล หน้า ยอลืม ยอลืม ฤดูร้อน นาอี นาอี อายุ ยอนเซ ยอนเซ อายุ ยอแฮงจี ยอแฮงจี สถานที่ท่องเที่ยว ควันกวางจี ควันกวางจี สถานที่ท่องเที่ยว ยอบ ยอบ ข้าง โอลืนจก โอลืนจก ขวา เวนจก เวนจก ซ้าย วี วี บน โอเนิน โอเนิน วันนี้ อนแฮ อนแฮ ปีนี้ อีบอนดัน อีบอนดัน เดือนนี้ อีบอนจู อีบอนจู สัปดาห์นี้ โอจอน โอจอน ช่วงเช้า โอฮู โอฮู ช่วงบ่าย เวโม เวโม รูปลักษณะภายนอก อูพยอนมุน อูพยอนมุน พัสดุไปรษณีย์ อุนดงคยองกี การแข่งขันกีฬา